เรื่องราวในครั้งก่อน อย่ามัวนอนเศร้าโศกสันเมื่อช้ำใจ ฟังร้องคิดใครควรคุ้มกันหรือเปล่าตัดอกตัดใจบ้างเถิดนา คนดี
วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เดือนเมษายนนี้นะคะ วง หิน เหล็ก ไฟมีแผนจะเดินทางไปทัวร์คอนเสิร์ตสแกนดิเนเวียและประเทศแถบยุโรปค่ะ พี่โป่งปฐมพงศ์หรือโป่ง หิน เหล็ก ไฟบอกว่าไฮไลท์ของทัวร์ครั้งนี้อยู่ที่ประเทศสวีเดนนะคะ โดยจะจัดคอนเสิร์ตที่ใช้ชื่อว่าคอนเสิร์ตแสงเหนือ เพราะจะตรงกับช่วงที่มีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติพอดีพี่ปองบอกว่าตอนนั้นจะมีนักท่องเที่ยวจากประเทศต่างๆทั่วโลกไปที่สวีเดนค่ะ ก็จะถือโอกาสเชิญชวนนักท่องเที่ยวเหล่านั้นมาทัวร์เมืองไทยด้วยซะเลย แต่หลักๆทัวร์ครั้งนี้ก็จะนำรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับวัดไทยในประเทศสวีเดน และวัดไทยในยุโรปอื่นๆค่ะ ตอนนี้นะคะได้รับการยืนยันมาแล้ว สามถึงสี่ ประเทศก็คือสวิตเซอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ สวีเดน นอร์เวย์ เดนมาร์ก และอยู่ระหว่างการตอบรับอีก หนึ่งถึงสอง ประเทศค่ะ
ที่เธอใฝ่และฝันให้สมหวังดึงใจมาคอยทีครับให้เป็นคนเลวอย่างที่คุณไม่เคยเป็น คุณหลงไหล ไม่มีเหตุผลหรือเป็นเรื่อง